ในขณะที่ละโวมีอำนาจและถูกเรียกว่าขอมนะครับในขณะนั้นเนี่ยอโยธยาก็ก่อรูปขึ้น ชุมชนอโยธยาที่ใกล้กับกรุงศรีอยุธยาปัจจุบันหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรง สถานีรถไฟอยุธยาปัจจุบันเนี่ยครับมันก่อรูปขึ้นมาตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 1600 แล้วนะครับจนกระทั่ง
อืม
เมื่อประมาณพ.ศ. 1700 เนี่ยอโยธยาก็เป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างเป็นรัฐขึ้นมามีคูน้ำคันดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และกษัตริย์เนี่ยพูดสองภาษาอยู่ด้วยกันก็คือภาษาเขมรกับภาษาไทย
ครับ
เราพบหลักฐานเกี่ยวกับภาษาไทยขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องชัดเจนแล้วเป็นภาษาทางราชการของอโยธยาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเด็ดขาดเพียงแต่เพียงใช้คู่กับภาษาเขมร
อืม
ขณะนั้นละโวก็ยังมีอำนาจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจการปกครองสมัยโบราณไม่ได้หมายความว่าพอมีเมืองอีกเมืองหนึ่งเกิดขึ้นแล้วอีกเมืองจะหายไปไม่ใช่นะครับอยู่ด้วยกันคู่กันไปแต่ว่าเมืองไหนจะมีความสำคัญกว่าอีกเมืองหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งค่อยๆพิจารณากันไปเรื่อยๆ
อีกมือหาย อ่า อันเนี้ยสำคัญ อืม ครับ
มันค่อยๆลดความสำคัญไปไม่ใช่หายวับในพริบตาไม่ใช่นะครับขอให้เข้าใจด้วย
อ่า
คือขณะที่ละโวเป็นเมืองแม่หรือเป็นเมืองตัวตั้งเนี่ยอโยธยาก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันไล่เลี่ยกันนะครับตามกันมา ละโว นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธมหายาน ยกย่องพระกฤษณะอวตารจากพระนารายณ์
อืม
ขณะที่อโยธยารับเถรวาทจากลังกา และนับถือพระราม จึงเรียกว่าอโยธยาศรีรามเทศ
ราม
มันสอดคล้องกับรามเกียรติ์ ที่ลังกาเองเป็นเถรวาทก็นับถือรามเกียรติ์ยกย่องทศกัณฐ์
อืม
ที่อโยธยานับถือเถรวาทรับมาจากลังกาก็ยกย่องรามเกียรติ์นับถือพระราม
อืม
เพราะนั้นให้เข้าใจตรงนี้ก่อนให้ชัดเจนมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะสับสนเท่านั้นเองนะฮะอโยธยาเกิดมาก่อนสุโขทัยอโยธยากับละโวเรียกคู่กันก็คือละโวอโยธยานี่แหละ ส่งจามเทวีขึ้นไปครองหริภุญชัยตามตำนานจามเทวี
อืม
แล้วก็หนุนให้เกิดรัฐสุโขทัยขึ้น สุโขทัยก็รับเถรวาทไปจากอโยธยา และรับภาษาไทยไปจากอโยธยา
อืม อืม
เข้าใจนะครับ คือ สุโขทัยเนี่ยเดิมไม่ใช่เมืองสุโขทัย มีแต่ชุมชนทางการค้าบนเส้นทางคมนาคม
อืม
มีศาสนสถานเป็นพราหมณ์ฮินดูกับพุทธมหายานเช่นปรางปูจาปราสาทปูจาศาลตาผาแดงวัดพระพายหลวงเป็นต้น
ครับ
ยังไม่ได้เป็นเมืองเป็นชุมชนสถานีการค้าบนเส้นทางการค้าอโยธยาหนุนให้เป็นเมือง ในศิลาจารึกหลักที่สองวัดศรีชุมเขาบอกว่าพ่อขุนศรีนาวนำถม
อืม อืม
ไปสร้างเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัย
อืม
และสร้างพระมหาธาตุไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำ การสร้างพระมหาธาตุนี้แหละคือสัญลักษณ์ของเถรวาทแบบลังกา
อืม
ให้ชัดๆนะครับ เดิมมีชุมชนสถานีการค้านับถือพราหมณ์ฮินดูกับพุทธมหายานแบบเดียวกับละโว
อืม
ต่อมาเมื่อมีอโยธยาเกิดขึ้นอโยธยาหนุนให้เกิดนับถือ เถรวาทแบบลังกาแล้วสร้างพระมหาธาตุอยู่ในจารึกหลักที่สองวัดศรีชุม
ครับ
ชัดเจนนะครับ แล้วก็ใช้ภาษาไทย ใช้ภาษาไทยไม่มีตัวอักษรยังไม่มี ใช้ตัวอักษรเขมร เขียนภาษาไทย ปัจจุบันเขาเรียกโรมันไนซ์ไงอะ
อืม
ใช้อักษรเขมรเขียนภาษาไทยเนี่ยมีในจารึกตั้งหลายหลักและมีในหนังสือสมุดข่อยมีในหนังสือใบลานเต็มไปหมดเนี่ยตัวอย่างอันเนี้ยเนี่ยสมุดอะไรข่อย
อืม
นะฮะเป็นสมุดข่อยเขาเรียกขอมไทยภาพสมุดข่อยเนี่ยมาจากวัดดอนกอกจังหวัดเพชรบุรีเรื่องสุวรรณอะไรเรื่องสุวรรณสามชาดกกับมโหสถชาดกเขียนเป็นภาษาไทยด้วยอักษรขอมหรือเขียนอักษรขอมเป็นภาษาไทยทั้งคนที่เรียนรู้ภาษาเขารู้จักกันหมดนั่นแหละ ในเอกสารเขาเรียกขอมไทยในเสภาขุนช้างขุนแผนก็เรียกขอมไทย
อืม
ในตำราภาษาเขาก็เรียกขอมไทย การเรียนอักษรขอมไทยเนี่ยเรียนกันมาตั้งแต่แรกตั้งแต่สมัยอโยธยาเนี่ยพระสงฆ์ต้องเรียนขอมไทยและเรียนสืบเนื่องมาจนถึงสมัยรัชกาลที่5เพิ่งยกเลิกสมัยรัชกาลที่6นี่ไง แล้วไอ้ตัวอักษรไทยมันก็มาจากไอ้ตัวอักษรขอมที่เขียนภาษาไทยนี่แหละ ต่อมาภาษาไทยในสมัยอโยธยามันก็ค่อยๆทวีความสำคัญขึ้นเพราะเนื่องจากการค้าจีนสำเภาจีนที่เข้ามาอโยธยามันก็รวยมั่งคั่งขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
ภาษาไทยมันก็เลยกลายเป็นภาษามีอำนาจ
อืม
ไอ้คนที่เคยพูดภาษาเขมรว่าทำมาหากินไม่สะดวกพูดภาษาไทยแล้วมึงทำมาหากินสะดวก
บอกเอ้ยไม่ได้แล้วเว้ย เออ
มึงจะไปค้าขายเยาวราชมึงต้องหัดพูดภาษาจีนใช่ไหมเล่า
อืม อันนี้ก็เหมือนกัน
ธรรมดา
ตลาดเขาพูดภาษาไทยนะ
เพราะฉะนั้น พื้นฐานที่เคยพูดภาษาเขมรก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทย
อืม
ชื่อบ้านนามเมืองตกค้างอยู่มากมายก่ายกองซึ่งบอกไปแล้วว่ามีทั้งบางระมาดบางชะหนังบางเชือกหนัง
อืม ครับ
รวมทั้งบ้านขอมอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อืม
ละโวเนี่ยเป็นศูนย์กลางของสหวิทยาการศิลปะวิทยาการเพราะฉะนั้นพญางำเมืองจากเมืองพะเยาพระร่วงจากสุโขทัยก็ต้องมาเรียนหนังสือที่สำนักเขาสมอคอนอยู่ที่กรุงละโวเนี่ย อันนี้มีคลิป ข้างหลัง ทิวเขาข้างหลังนะ เรียกเขาสมอคอน เขาสมอคอน อยู่ในเขตอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีใกล้ๆเขาสมอคอน มันจะมี ลำน้ำ เราเรียกลำน้ำบางขาม เขาสมอคอนลำน้ำบางขามนะ มันห่างจากตัวเมือง ลพบุรีเนี่ยประมาณ30 กิโลเมตร ทางถนนนะ ถ้าทางตรงก็คงจะสั้นกว่านี้ สมัยรัชกาลที่5ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยขณะนี้ที่เราเห็นอยู่นะมันอาจจะมีต้นไม้บังเต็มไปหมดแต่มันมีลักษณะทุ่งนาอยู่ไอ้ต้นที่เห็นเนี่ยยูคาลิปเพิ่งมาปลูกใหม่พุ่มไม้ต่างๆเนี่ยมันขึ้นใหม่ ต้นไม้ใหม่สมัยรัชกาลที่5มองจากลพบุรีเห็นเขาสมอคอนถ้าหน้าน้ำเดือน11เดือน12ขณะเนี้ยช่วงเนี้ยตามบันทึกจะพบว่าน้ำมันจะท่วมหมดนะจะเข้าเดือน12ลอยกระทงไงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงออกพรรษาเนี่ยสมัยรัชกาลที่5เขามีบันทึกว่าไอ้พวกขุนนางนางสนมทั้งหลายพายเรือมาเล่นแถวเขาสมอคอนพายเรือจากลพบุรีนะมันมีทางน้ำ ลำน้ำบางขามลัดทุ่งมาก็ได้สมัยโบราณมันไม่ได้เป็นขนาดแบบนี้นะครับ ในสมัยที่เราเรียกว่าขอม เมืองละโวเนี่ยเขาเป็นศูนย์ศิลปะวิทยาการ ถ้าพูด ให้ทันสมัยหน่อยอย่างปัจจุบันเขาเรียกว่าเมืองมหาวิทยาลัย นักเรียนคนสำคัญ มีสองคน อยู่ในพงศาวดารโยนก นี่ผมเอามาจากพงศาวดารโยนกของพญาประชากิจกรจักร นักเรียนสำคัญสองคนชื่อ พญางำเมืองคนหนึ่ง เป็น โอรสเจ้าเมืองพะเยา เมืองพะเยาก็คือจังหวัดพะเยาทุกวันนี้ อีกองค์หนึ่งคือพระร่วง เมืองสุโขทัย ในเอกสารพงศาวดารโยนกไม่ได้บอกว่าเป็นโอรสของใคร แล้วก็เป็นใคร พูดรวมๆว่า พระร่วง พระร่วงนี่เป็นนามศักดิ์สิทธิ์ ของกษัตริย์สุโขทัย โดยมิระบุว่าองค์ใดองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเดาไปว่าจะเป็นองค์ไหนตามสบาย แต่พระร่วงองค์ที่มาเรียนที่สำนัก เขาสมอคอนเนี่ย มักจะเดากันว่าเป็นพ่อขุนรามคำแหง แต่ก็ให้ระวังเพราะว่าใน เอกสารโบราณเนี่ย ชื่อรามคำแหงไม่มี มีแต่รามราช รามคำแหงมีครั้งแรกใน จารึก สุโขทัยหลักที่หนึ่ง ที่ทำสมัยรัชกาลที่3เขาสมอคอน ในเอกสารพงศาวดารโยนก มีเจ้าสำนักใหญ่ ชื่อสุกทันตฤาษีเขาเรียกสำนักสุกทันตฤาษี สุกทันตฤาษีเนี่ย เป็นสหาย กับ ฤาษีวาสุเทพ ฤาษีวาสุเทพ ก็คงอยู่แถวดอยสุเทพเชียงใหม่อ่ะ เขาเป็นทูต มาจากเมืองหริภุญชัย มาหาเจ้าเมืองละโว เพื่อจะขอให้พระนางจามเทวีขึ้นไปครองหริภุญชัยนั่นแหละคำว่าศิลปะวิทยาการ ขอให้เข้าใจ ตรงกันก่อนนะครับว่า หมายถึง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับมนุษยศาสตร์และเทคโนโลยี โบราณเรียกความรู้ทั่วไปว่าศิลปศาสตร์มี18ประการหรือ18วิชา แน่นอน วิชาแรก คืออักษรศาสตร์ครับเห็นไหมว่า อักษรศาสตร์พระร่วงต้องมาเรียนอักษรศาสตร์นะครับ ถ้าพระร่วงหมายถึงพ่อคำรามคำแหงเนี่ยต้องเรียนหนังสือก่อนนะครับแล้วต้องมาเรียน ภาษาเขมรอักษรขอมไม่ใช่อยู่ๆไปนั่งคิดประดิษฐ์อักษรไทยคิดฟอนต์อักษรไทยไม่ใช่นะครับต้องเรียนหนังสือถ้าไม่เรียนหนังสือคิดไม่ออกครับเขียนไม่เป็นเพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์สอนว่าพ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยอ่ะ ไม่บอกนี่ว่าพ่อขุนรามคำแหงไปเรียนหนังสือมาจากไหน เรียนคัดลายมือเปล่าเองที่สำคัญนะครับเพราะพื้นฐานเราจะพบถ้าหากว่าเชื่อตามนี้เชื่อตาม พงศาวดารโยนก จะพบว่าพระร่วงสุโขทัย มาเรียนอักษรขอมหรืออักษรเขมรที่ละโว อักษรขอมคืออักษรเขมรนะครับ และนี่แหละ เป็นตัวตั้งที่สอดคล้องกับ หลักฐานที่เป็นจริงว่า อักษรไทยก็มาจากอักษรเขมรนั่นแหละ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องอยู่ในพงศาวดารโยนก จะยึดถือเป็นจริง 100% ไม่ได้ แต่สิ่งที่ยึดถือเป็นจริง 100% ได้มีภูเขา แล้วเขาเรียกสมอคอน สมอเป็นภาษาเขมรแปลว่าหิน คอนแปลว่าอะไรหมายถึงอะไร นึกไม่ออก หาไม่ได้ เราจะพบว่ามีหินขาวๆโพลนๆเป็นหย่อมๆเราจะพบมีวัดวาอารามขึ้นมาสร้างถ้ามองเห็นไกลๆนะมีหนุมานด้วย หนุมานไปเอาสังกรณีตรีชวามาจากเขาสัพพยาอยู่ชัยนาทจะไปถวายพระลักษณ์ถูกหอกถูกศรผ่านมาตรงนี้ ภูเขาไม่ควรจะมีอะไรสร้างทั้งสิ้นนอกจากเป็นที่อยู่ของธรรมชาติ เรามาทำลายซะด้วยวิธีการสร้างวัดบนยอดเขา เมื่อ30 ปีที่แล้วหรืออาจจะมากกว่า30 ปีที่แล้ว มากกว่านั้นเนี่ย รัฐบาลไทยในสมัยโน้นเคยให้สัมปทานระเบิดหิน ที่เขาสมอคอน ประชาชนลพบุรีเมื่อประมาณ30 กว่าปีหรือ40 ปีที่แล้วเดินขบวน ร้องเรียนรัฐบาลไทย ประท้วงไม่เห็นด้วย รัฐบาลก็เลยถอนสัมปทานไม่ให้ระเบิดหิน คุณลองคิดดูว่าถ้าไม่ถอนสัมปทานมันจะเหลือไหมล่ะ มันจะเหลือให้สร้างวัดไหม เขาอนุรักษ์ธรรมชาติไว้อนุรักษ์ภูเขาไว้มันมีนิทานมันมีสตอรี่ เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทย เพื่อจะให้อยู่อย่างธรรมชาตินายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งมาดูหน่อยมาดูหน่อย ดูซิว่าจะจัดการยังไง ก็กำลังจะขายการท่องเที่ยวอยู่ไม่ใช่เหรอ ในเนี่ยเหมาะที่สุดมีสตอรี่อย่างดีด้วยเป็นประวัติศาสตร์เริ่มต้น ของ ประวัติศาสตร์ไทย ช่วยมาดูแลที ประชาชนควรจะมาเที่ยวตรงนี้ และหน้าน้ำหน้าหนาวเนี่ยอากาศลมเย็นลมทุ่งเย็นมาก มันเหมาะสำหรับ ที่จะเดินดูธรรมชาติได้ แล้วก็นึกถึงสตอรี่ เรื่องเกี่ยวกับพญางำเมืองกับพระร่วง
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง